เกินครับโว้ย
สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ
ก้อยสดๆ
นี่นี่ไปคุณพ่อประธานบ่าวไทบ้าน
เฮ็ดแนวกิน
มาใส่มันครับผมมาใส่มัน
ใส่มัน แล้วๆครับ
เดี๋ยวเป็นมาจงเลยล่ะ โอ้ซุ่มมันละเออพอแล้ว มากันนั้นว่า นี่ เพิ่นหนึ่งอยากกินย่างปิ้งย่างนะท่าน
เออเดี๋ยวไปให้บ่
อืม
ของเล่นเป็น
นี่ครับเนื้อไม่ไหม้ครับผม
เนื้อสดๆ
ทีมงานคุณพ่อขึ้นมาใส่ใส่มันซอยครับมือนี่ พ่อประธาน
ใส่มันเรียบร้อย
โอ้
เร็วคิวพงว่ะ
ปุ้ยปุ้ยเอาถุงมันพักมาเนี่ยปุ้ย
แนวกิน กินข้าวสวย
โอ้ยบอกกันหรอกมันมันมันหยอกกันแล้ว
เสียบมันอยู่
ใหญ่มันจะมันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหลัง
มันปิ้งมันย่างเอาผมพวกกินดิบตัวนี้
บอก หลังไฟเห็นไง ที่เตา
แบบนี้ได้เด่นบ่
อืม
นี่ก็ได้ น้ำบกัดดอก
เฮ้ยอ่านแต่มันกัดกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
พี่น้องมันเอาไว้ให้มันเนี่ยเล่าเกลือไว้
ติ๊กลูกติ๊ก
เออ มันจะไม่ให้เราหรอก
หมอตัวดับไฟหมอนะใส่ทานเลย ทานในถุงปุ๋ย
มันอย่าง
โอ้เนื้อใหม่ๆครับผมเนื้อแรงๆเลย
บ่กินทุกนี้บ่กินนี่พี่บักฮาน
เฮ้ย อืม นี่ครับ
ไหนบ่กินเลย
บักบีได้เด่นนั่นล่ะ
บะ อะ
เออบักอ่านล่ะ
ลูกบุกอุ่มแม่นบ่
อืม
มันไปหาพ่อมันยังเที่ยวบ่ นี่เอา
มันสิ
โอ้
ยาง
ไปแล้ว
ยครับ
ใส่เลย
ไปเรียนดูงูเข้าไปแล้ว
เลือดเลยครับ
ใส่เลย
คุณพ่อมา มันเสียบ
เอามานะ
เสียบเป็นเห็ดแก้วจุครับแก้วจุเล็กน้อย เนื้อกิโลหนึ่งครับ โอ้แดงจริงครึ่งครับพี่น้อง
ของแท้เลยครับ เนี่ยของแท้
อืม
กินแบบเสือแข็งแข็งแรง ยังบ่มีโควิด
อืม
โควิดมาเห็นมันก็ยากมันก็ลอยหนี
ชิมเจียวนะเว้ย
ซิมนะจ้า
โอ้เซฟไส้นี่ค้อนลำมันจมูกว่าเซฟไส้
เอาบ่ได้เร่งเอาเรื่อยๆอืม
ค้อนเรื่อย
บีของแท้รู้
อืม อืม
ๆนี่ครับเยี่ยม
อืม โอ้ยฟังเสียงยำกึดกึดกึด เนื้อใหม่ๆครับผมโอ้ยคักเลยล่ะ
รู้ว่าไปบ่แม่
<laughs>
กลายแบบ
ได้เทื่อละโล
โอ้ด้านมิกนี่เฮ็ดดอกเดียวว่างเนี่ย
โอ้
มาเด้อปุ๋ยมาเด้อ รอปุ๋ยกับมาครับ
แกะ บ่แกะไปยังไงบ่แกะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดงานรับเหมาเพิ่นหลายงานอยู่
เราเงินได้นี่
หึ
ไม่ได้นี่
โอ้ตั้งแต่เดือนห้า
อืม
ร้านมันโอ้ร้านใหม่
โอ้ ยี่ นี่ต้มใส่เบิด
โอ้
อืม
สิเลี้ยวได้ครับปลูกมันเดี๋ยวได้หน่อย พักกินข้าวเที่ยงกันละมันเบิดซื่อๆ อืมผมอำลำเลย ครับ
บ่สุรสใส่ใส่ เดี๋ยวกูเสีย เกี่ยว
พวกเราว่า <laughs> มันเนี่ย จนขาเขาตบตุ๊กแกมันเอา ตายกูว่า
รสบ่แกน้ำตาล
รถ
ถือไปก็รอคุ้มแล้วไม่คนกล้ากินเนาะแค่ว่ามันเมื่อยไปแต่ตายแล้ว น้ำสมองพาวันพี่เบี้ยเลย
โอ้
เจ็บใจถือกระร่อนเราย่างอ้อมบ้านอยู่เจ้า
เฮ้ย
เราเป็นกระร่อนเนาะ
เหมือนเราว่าจะร้อน
บัวแบบมันไม่คุ้มมันไม่คนกล้ากินก็เจ้าหลาบแล้วนะ
โอ้ ไปกินแมงหรอกเรากัน
อืม
บักแฮมออกมาเลยใส่บักไม้บ่ออกมา
เออหลานละ
โอ้
เมื่อฟันเสียบด้วย
โอ้ เฮ็ดเถอะเด้อพริกนี่
นี่เผ็ดนี่ของ
อยากใจเองเป็นคนเมื่อยครับก็แบบ เรื่องแห้งเนาะ
ได้ละหมูใส่ขึ้นมา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อแล้วเด้อ
น้ำปลาบ่
อืม
ใส่เกลือธรรมดา
ดี
เกลือธรรมดาใส่ อร่อย นี่
ปลานิ่นกับมีครับสามโลซื้อมา
รสเกลือ อันนี้มันก็ย่างตัวเผา
เผา
ดังไฟดีๆบักดังไฟสิได้กินบ่ล่ะ
การเมาเหล้าเนี่ยมันเราดีเรารู้ความ เราติ๊กของเขา
เออ
มันเมาเลย
มาให้เรียกไอ้เขา มาบินสองเป็กปะ มาบินเราหานมันที่อยากมาว่าโอ้เสียบใจมัน เออ เบิ่งว่า
แต่กูยังยอมเลยที่
อืม ลูกค้าถึงที่ผู้ขึ้นน้องเราโอ้เมียง
ผมครับได้ครับ ไม่เพียบนะ
จบ
คนมันกันน้ำตาเขาจะออกมา แนวแล้ว นี่เริ่มให้มันกันนั้น
อืม
อืม
มึงปรุงหรอกมันมาขึ้นมากลาง
มันเฮ็ดเอาเลย หอมไม่ห่วย
อืม
มันหอมหลาย บ่ต้องใส่สมมัน ตัดกัน
โอ้หอมห่วยๆครับหอมอัน ที่ผงข้าวคั่ว ใบ บักนาวอ่อนครับผม ในการแล้วสูตรคุณพ่อประธานนี่ กับอีกหนึ่งนะครับต้มปลาไหลอ้อมปลาไหลเพิ่นเออแซ่บ
ได้เนี่ยได้ได้ปิ้งเลยได้กิน
มึงอย่าบอกนะ
มึงก่อนเดี๋ยวใส่นี่เลย เดี๋ยวหูรถเดี๋ยวหูรถ
โง่อยู่ของอ่าง
ผมบอกอะไรได้ที่คอยดิ
ยืนเลย ตั้ง เอาหัวยังมี
บอกว่าเดี๋ยวยังมาบุญพร้อม
เออ
บอกอะไรได้น้ำปลาอะไร เอาเย็นเราบอกคุณ ผมบอก ว่าใส่แล้ว
เฮ้ย
ไปปล่อยกัน
เรียกว่าพอดีแล้ว
แล้วเขาเนี่ยทำกันนะ
แม่
เราคนเดียวเห็นเป็นแซ่บเลย
ในการก็หมื่นอยู่วะเหนือไหม
ว่าอยู่กินอยู่ แก้ว เข้าใจป่ะ
จางหรือเข้มแต่ชิมหรือเปล่า ชิมมั้ยไหม
อืม อืม
แก้วดีนะแก้ว
นะผมนวดเนาะ
ชมพู
เดี๋ยวดูมันกัน มี
อืม
ได้การนี่
ได้การได้การ
ไม่มีก้อยง่วงแซ่บเหรอ
อืม อุ้ย ครับ
นุ่มต้องดูว่าเฮ็ดได้อยู่
เขาฮอด
ตะเกียงรถไฟเนาะ
ไก่กันเลย
อืม
กินก้อยด้วยครับนี่ ก้อยเนื้อ กินแบบเสือ
กินก้อยๆก็กัด
อืม
แต่นอกถ้วยใบหนึ่งเด้ เพิ่นเราบ่ถ้วย
ก้อยเนื้อ
น้องมันบ่อย
แต่มื้อเช้าเด้อล่ะ
พักระบอกเจกเอาไประบอก
บ่ได้ขึ้นมาเบิ่ง มีหลายเยอะแยะ
อยากอยู่ดิกินแล้วมันไม่กิน
ยังแต่บักพริก
เห็นว่านั่งอยู่ทางนั้นเพราะว่า
นี่แหละครับ ทีม ทีมงานใส่มันครับผมมีคุณแม่แม่มาใส่มันซอยครับมื้อนี้
โอ้ยทองนี่
แต่บ้านซอนหลาย
<laughs> กับคุณพ่ออืม
ต่างประเทศเขาที่เขาเบิ่ง
อืม
เรา
ไปหอดไก่แท้
อืม
อยู่
อืม
ว่า
ล่างยัง
อันนี้นั่นตัวเพิ่นกินชืดจะแซ่บแต่เลย
อืม อืม
บ่กินเด้อ กินมกมาใหม่เท่านี้เนาะ
นี่ครับ ยังมีอีกครับผม ปลานิล โลละหกห้าบาท
ต้องนั่งไก่แท้ที่เขาเดียวกันนะนั่งมอๆพี่ ก็ไม่ได้กิน
ครับมาบีผู้เฒ่าเนี่ยนะ
ก็ไม่ได้กินโดนเลยนั่งไก่กัน
เข้าไปพูดจา
เป็นปลาเผาอีกครับผม
อุ้ยกินใช่
รถตัวใหญ่หนึ่งเนี่ยนั่งกินผู้เดียว
อุ้ยคุยเลย
ใส่มันห้องสุดมากเลยก็กินมั่มเลย
มอง
ใส่แดด
อืม
เฮ้ยกินยังรู้
จะร้อนรวดเฮ้ย มันโอ้หมกไม่พร้อม
เอามา
นี่หมดทุกอย่างครับนอกอยู่น่ากิน นี่
บ่ได้ซื้อจักบาทนี่
อืม
ทำไมล่ะ
จังไหนจังสิบ่ได้ซื้อจักบาทเลย
กินที่นี่
กินไปเนี่ย
อ้าวออกมาได้จังไดบ่ได้ซื้อ
นี่ไม่ได้พักเฮ็ดเอากินเอา
ว่าก็อยู่ในของเนาะ
อย่างนี้
อืม
อืมอืม
หอนน้ำข้า
เอายามาให้เพิ่นอยู่
แม่มึงห่อหยังบัด
น้ำข้านี่
หา แม่งกันเข้ามาสัก ท่อม
มีเราว่าหมดแล้ว <laughs> เราปอเรายังสู้ไปกินมันขึ้นอีกเพิ่มโจม
ท่อมไว้
โอ้ยเท่าก็หนีเฮ็ดไป
โอ้เรา
เห็นหางงูแดงบ่เลยเนาะข้างทางนี่แว่วับเลย ย่างข้างงูแดงไกล
เอากันบ่ เราเอาตะวันแดง
ตะวันแดงเขาก็เฮ็ดมาไว้ เราพวกคุมแม่บ้านเขา
เพราะมันทหารทหารอย่างดีเล่นทหาร ได้
เขาหลอกเขา
อันอีไสโอ้ย มันไป เก็บมะม่วงสิ
อืม
อืม
ง่วงกับแม่นางสองคน
เอาผู้เดียวพะนะ ฟังเกิดว่าสิมาแล้วเอาผู้เดียวพะนะ
มันเบิดไว้ได้
อืมอืม
ผู้บ่เก่งบ่เอาละบ้าน
ที่ไปควันเอาที่ไปตักเอายืนหน้าเขา
ไปจมมาเมียไว้บ่เอา
นี่เอาแพงวะ
แม่
ถ้าเราว่าเป็นอันนี้
เดี๋ยวขายหัว
เงี้ย
บ่กินเลย
เป็นปีบ่ได้กินได้เทีย
โจรนะ เขาตัดลำเงินได้เครื่องเดียวนึง
อืมเขาเจ้าบ่ให้ใกล้
อืมหลาย
มันลงมาอยู่
หมูพันเขาบ่ให้ขาเลย
แซ่บคือเก่านะ
ไอ้คน
บ่
บ่เถียงเขา
ไอ้กา
ไก่มึง
ว่าไก่แต่มันนิดหน่อยนึงที่ของเงี้ยไปเก่าไหม
สมปูสมปุ๋ยมันสิได้ขาย
ที่ของเงี้ยไปเก่า ไปด่างมากแต่
มกน้ำไม้น่ะแซ่บแซ่บเลยน่ะ
ทำสองสอบนึงเนาะ ระยองระยองหาวเนี่ยล่ะ
คุณนายเรื่องหมก
อืม
ลองมือไหนย่องหาเพียนตั้งกัน
แซ่บจับเนี่ย
แซ่บอีหลี
นั่นครับ
เดี๋ยวหาอย่างสิ เดี๋ยวหาอย่างน้อย น้อย
มันแปลงเขาปลูกแล้วเขาปลูกกินเมื่อเขายัง ได้เงินสามหมื่น
เงี้ยหน่อยเงี้ยยัง
เขาปลูกกินซื้อระยองหามันหนักเลยว่า
โอ้แต่
หาวันดู
มันเป็นฟ้าเนาะของมัน
มันลุงง่ายอะไรสองสิบสองตัน
ของมาทอนอยู่นี่ก็ยังได้เงินหมื่นกว่าบาท
อืม
ว้าได้ เฮ็ดได้ดี
บ่งามบ่มแล้วนี่
มันสูตรมันใส่ฮอร์โมนนำบ่ามันฉีดฮอร์โมน
เฮ็ดฮอร์โมน
แต่ทางพุ่นได้เงินหกหมื่นกว่าห้าหมื่นกว่าว่าซั่น บ่เคยได้จักเที่ย
ผู้ใดหยำหยังกอดกอด อืม
ฉีดฮอร์โมน เป็นหัวเลย พัดโกบ่เขาว่า
ห่อมนมาบุญมาพันดวงหำ
นี่มา
พัดโกบ่
อืม ไปได้ปุ๋ยจักเทีย
หกร้อยกว่าบาท
หกร้อย
หกร้อยบ่
กลัวกลัวคนนี้
ร้อยห้าสิบบ่
ติดได้จังไร
เป็นมาก
โอ้ยสีได้จนว่ามันพ่อกู
โอ้
ใจง่ายหน่อย
ดีกว่าซื้อปุ๋ยเนาะ
อืม ประหยัด
ย่างไปเบิ่งของเขาอยู่เป็นหัว
ฉีดบำรุงร่างเลย
เพราะว่าคืออาทิตย์ละเทื่อเนี่ย สูบมัน
อืมเขาสิ
อืม
ทำหรอ
อาทิตย์ละเทื่อ
ไปเรื่อยๆ
หญ้าขึ้นก็บ่ได้มีแต่มันใบมันขึ้น
อืม
บ่ได้สิเสียง
เขาเขาได้จบเขามามาเนี่ยเขายิ้มมาอยู่
เฮียน อันนั้นแม่ยายนี่ลูกบ่อึด
ครับ
นะ
ย่างพร้อม
ไม่เหมือน
อืม
เลยเลย
อืม
ห่อนคือกันกับข้าวโต
อืม
ร้อยสุคนแม่จริง
อืมเขาฮ้อนเพิ่มแล้วอืม
นับเข้ามาเนี่ยจะสินั่ง เรียบร้อย
มันเปียกแล้วมันลงน้ำ
เปียกเออ
โอ้
มันบ่พอครับต้องไป ตัดหอบดูซ้ำ ใน เพิ่มเติมอีกครับ
งามพ่อกันตัดเลย มันไก่เด้อ
อืมรถ
เอาเก็บไว้ด้วยกันจ้ะ
บ่เอา
บ้า มันก็เฝ้ามาไก่โพด นี่ที่มันเกิดดี มันฝน สุดๆนี่ก็ติดเบิดมือ
ลูกดิกมาเสียบมันเลยเด้อ ลูกดิกมาเสียบมันโอ้ นี่ครับ ปลูกมันในนี่แหล้ววนเวียน ไปครับ อยู่ที่ทีมงานเบิกครับ ทีมงานดี คุณพ่อคุณแม่เสียบมัน นี่ครับปลูกม่วงน้ำพร้อม ครับผม ยกคู่หมู่บ้าน นะจึงรอเบิ่ง ผลผลิต ช่วงเก็บเกี่ยวพุ่นละครับ แดดคักบ่มื้อนี้ สุดยอดคักครับผม ดิก
แต่ยังว่าสองถุงปุ๋ยงัดงัด เดี๋ยวก็เสียวมาซ้ำนี่เนี่ยของ
บ่พอครับตัดเมื่อกี้ก็ ยังไม่พออีก
อืม ยังหลาย
อืม
อันนี้ก็ยังยังอีกยังติดอยู่
เดี๋ยวอยู่นี่ห้องเดียวนี่บ่ห้องห้องช่วย
มาถุงปุ๋ยหนึ่ง ไปไปไปเอา มาถึงแล้วบาทที่นี่ว่า
นี่ครับ
ไปเอิ้นป้าไหม
ตอนนี้
อัน
ช่วงรอลำมันครับผมตากสิแล้วแล้วรับมื้อนี้ แล้วแต่
เอิ้นป้าไหมอัน
แต่
เอา
พอดีกินข้าวเที่ยง
มึงไม่ได้บอกกูได้หรอว่าท่านเพิ่นว่ามึงอุดเงิน
ได้มาลงจักนิดนึงครับผม ครับดีๆมีแห้งครับทุกคนครับ สวัสดีครับ
ลำมันหลายธุรกิจ